ลูกรักของพ่อก็ามาคุยกันทั้งเรื่องบวรคลี่ต่อไปเมื่อเธอบอกว่าเธอเป็นบวรคลี่นก,กีพอล้อลูกนิดหนึ่งว่าคนลุกแต่ความจริงพ่อไม่รู้สึกสัมผัสตอนนี้พ่ออะไรพ่อเรื่องผีๆสองแสงนี่พ่อชินนี่พ่ออย่างเยี่ยงเธอมาในภาพสาวสวยไม่อะไรจะกลัวแต่พ่อก็สงสยัยเหมือนกัน แต่ว่าพ่อเป็นนมอยู่จะมีความรู้สึกยังไงตอนนี้พ่อแก่แล้วยังไงไงมันก็ไม่ไหวอารมณ์เรื่องความรักในระหว่างเพศนี้พ่อทิ้งมาซสแล้วไม่ได้หมายความว่าพ่อเป็นพระอ,อนาคามีพ่อมีความรู้สึกตัวว่าแก่เกินวัยไม่ควรยุ่งกับเรื่องพันนี้ต่างหากการเป็นพระอ,อริยเจา้าหรือไม่เป็นพ่อไม่รู้ พ่อถืออย่างเดียวคือว่าต้องการธรรมะของพระเจ้าต้องการทำลายสังโยชน์สิบให้สิ้นไปแต่มันจะสิ้นได้อย่างก็เป็นเรื่องของการเวลาและเรื่องความสามารถพ่อไม่ได้คำนึงถึงเรื่องอะไรทั้งหมดจะเป็นอะไรเมื่อไรที่ไหนก็ช่างตายแล้วมีสุขมีชีวิตอยู่มีสุขก็แล้วกันเมื่อเธอบอกว่าเธอเป็นบัวคลี่แล้วก็ลักษณะท่าทางเคยก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา เห็นเนี้ยนน้ำมาเหมือนกับคนแต่พ่อนั่งก่อนที่พ่อจะไปพ่อเขากายเขานิดหนึ่งว่าพ่อจะไปนั่งเล่นตากลมเออพ่อดืมบอกสถานที่ไปเวลานั้นพ่อไปนั่งเล่นอยู่ที่อาคารหลังในน้ําที่มีสะพานท่อดไปในน้ํานั่งคนเดียวคนอื่นเขเห็นพ่อต้องการนั่งคนเดียวเขาก็ไม่กวนารู้ใจพ่อว่าพ่อไม่สบาย อะไรก็ตามเธออาทรกับปัญญาเกิดตุยสิรสิริรัตนะตุยหรือสิริรัตถ้าเธอเห็นว่าอะไรจะเป็นความสุขของพ่อเธอทําทุกอย่างและเมื่อพ่อขอโอกาสไปนั่งแต่ลาพังพูดเดียวเธอก็ปล่อยเขาก็นั่งตามสบายพ่อนั่งคุยกับโบคลีถามว่าโบคลีเธอเวลานี้อยู่ที่ไหน เธอตอบว่าอยู่ที่สารนี่เจ้าค่ะถามว่าอา้าวเธอเป็นเทวดาเลยเธอก็ตอบว่าเธอเป็นเทวดาถามว่าเป็นภูมิเทวดาหรือลูกเทวดาเธอบอกว่าเป็นลูกเทวดาจึ่นด้ถามว่าทําไมถึงมีบุญน้อยนักละ่ะทําไมยังไม่เป็นอากาศสติวันดาเธอตอบว่าคลอดบุตรตายตกใจ เขาเลือกันว่าคุณแผนพาท้องตายแล้วก็จะในถามว่าเวลานี้แล้วคุณแผนไปอยู่ที่ไหนละ่ะ<ม>ตุณแผงก็ตายมาแล้พวพบกับเธอบ้างไหมเธอตอบว่าเพิ่งพบเจ้าค่ะถามพบมาหลาบอกพบไม่นานนักแลถามว่าคุณ่ผนเวลานี้ตกนรกอยู่คุ้มไหนเธอตอบว่ามาก่อนตกคุ้มไหนก็ไม่ทราบเจ้าค่ะเธอไม่ได้ดูแต่เวลานี้คุณแผนไม่ได้ตกนรก แล้วถามว่าไทยางานเวลานี้คุณแผนอยู่ที่ไหนเธอก็บอกว่านะค่ะแล้วค่อยรู้กันถามว่าเธอเห็นคุณแผนแล้วณนะเวลานี้คุณแผนเป็นคนหรือว่าเป็นผีเธอตอบว่าเวลานี้คุณแผนมาเป็นคนเกิดเป็นคนหลายสิบปีแล้ว <c oughs> ถามว่าหน้าที่การงานของคุณแผนเวลานี้ทําอะไรเธอตอบไม่เห็นทําอะไรเห็นเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ขอข้าวเขากินก็เลยถามว่าคุณแผ่นนี่มีบาปมากนะทั้งก็เป็นขอทานแต่แก็ตอบว่าคุณแผ่นผนี่เป็นขอทานกิติมศักิ์ใครจะให้ทานคุณแผงต้องไหว้คุณแผงก่อนเอ๊ะ hey, ชักแปลกเห็นนึกในใจว่าใจ้นี่รวนจริงๆวะมันจะบอกกับเราดีๆก็ไม่ได้คุณแผนอยู่ที่ไหนไล่ไปไล่ามาเลยขี้เกียจถาม พูดกับโบคลี่ดีกว่าก็นึกในใจว่าถ้าเธอไปปรากฏนางสาวไทยมีหวังถ้าทางอ่อนช้อยนิ่มโนนพูดเก่าเสียงเพราะจริยาดียิงถามโบคลี่ว่าตามที่เขาเขียนเปในยายว่าคุณแผนผ่าท้องเธอนะ่ะจริงไหมเธอตอบไม่จริงเลยเจ้าค่ะฉันออกลูกเป็นลูกกรอกออรปลูกเป็นลูกกรอกแล้วคุณแผนปญญเป็นคนมีปัญญาเป็นคนมีวิชานําลูกเขาไปเลี้ยง ให้ชื่อว่ากุมารทองถามว่าแล้วก็เธอตายในขณะที่คลอดบุตรเลยเรือว่าตายหลังจากนั้นมันนานเธอบอกว่าเธอป่วยอยู่ไม่นานคลอดบุตรมาแล้วไม่เกินสามเดือนเธอก็ตายอาสัยดีก่อนจะตายพ่อแม่เวลานั้นเป็นคนนักสวดมนต์ไหว้พระเธอก็ทําบ้างในสมัยที่เป็นสาวเออจึงถามว่าเวลาที่แต่งงานกับคนแผนอายุเท่าไหร่ เธอตอบว่าอายุสิบห้าปีเสร็จเสรตอนนั้นจิตก็ไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลนักไม่มีใครสอนกรรมาฐานแบบท่านอย่างนี้แล้วท่านก็สอนการที่อื่นแต่ว่าลูกผู้หญิงสมัยนั้นออกจากบ้านก็ลำบากไปไหนมาไหนก็ต้องมีพ่อแม่คุมแน้่อก็อีกประการหนึ่งเขามีโอกาสได้ไปไว้กับแม่เวลาวันพระเคารับสิง์ก็รับกันบ้างไม่รับบ้างรับปากก็รับ ใจทืศศากปากทืศศิลหมายถึงว่าเขารับก็รับไปอย่างนั้นแหละไม่เต็มภาพภูมิเวลาใส่บาทก็ใส่ไปอย่างนั้นแต่เวลาใส่บาทที่แม่ห้ามเล่นต้องใส่ให้นิ่มโนวนใส่ด้วยความเคารพอาศัยความดีเล็กน้อยเท่านี้มาเกิดเป็นลุกเทวดาถามว่าวิมานของเธออยู่ที่ศาลหรือเธอบอกก็ไม่ใช่วิมานแตะอยู่กับต้นใสแต่นิดเดียว วิมานใหญ่ไหมถามเธอขอดูหน่อยได้ไหมเธอก็ให้ดูรู้สึกว่าวิมานของเธอสวยจริงๆแพรวพราาจากการตา <c oughs> พระราชฐานก็สู้ไม่ได้ไม่ว่าที่ไหนในเมืองมนุษย์ี่ไม่มีอะไรสู้ได้เพราะเป็นเพชรเป็นจริงๆถามว่าวิมานที่เป็นเพชรแพรวพราาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีกําลังเกินไปกว่าวิมานของลูกเทวดา และจึงอยากจะทราบว่าวิมานนี้ที่ได้ได้เดิมสวยเท่านี้แล้วมาสวยที่หลังเธอบอกว่ามาสวยที่หลังเจ้าค่ะถามที่นี่ถามว่าสวยที่หลังสวยยังไงเธอตอบว่าเพราะอาศัยบุญเป็นลูกเทวดาที่นี่เขาตั้งศาลเขาให้นามว่าเจ้าแม่ไสยงาม ตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเทวดาที่มีอำนาจมากกว่าคนอื่นลูกก็เทวดาอื่นๆมีอำนาจน้อยกว่าคือมีรัศมีกายสว่างน้อยกว่าเขาจึงยกให้เป็นประธานถามว่าลูกก็เทวดาที่นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่ว่าก็เดิมทีเดียวประจำทีเดียวสิบสองท่านถ้าเวลานี้มาเพิ่มอีกห้าท่านไปสิบเจ็ดท่านเมื่อกี้นี้เมื่อท่านถามลูกถามหลานน่ะ มีคนเขานึกในใจก็ว่าทิบสองก็มีหลายคนบางคนก็น,นึกกว่าสิบห้าก็มีสิบเจ็ดก็มีแต่ความจริงถ้าเขาเชื่อจิตเขาดวงแรกเขานึกว่าถ้าเขาไม่จับสมาธิก่อนจิตของเขาดีอยู่แล้วทุกคนอารมณ์เขาแจ่มใสามากเขาดีกับดิฉันเจ้าค่ะท่าถ,ถามว่าเขาจะดียังไงเขายังเป็นมนุษย์อยู่ เธอก็บตอ,บตอบว่าเขาเป็นมนุษย์จริงแหละแต่เธอว่าอารมณ์ใจเขาผ่องใสากายในเขาสวยมากเขาตายแล้วเขาไปสูงกรฉฉันถามว่าเธอน้อยใจไหมเธอตอบก็มีความรู้สึกเหมือนกันเจ้าค่ะน้อยใจนิดนิด,นดว่าสมัยเมื่อเราเป็นมนุษย์อยู่เราสร้างความดีไม่พอท่านถามนี่ในถามต่อไปว่าความดีของเธอที่มาเป็นเจ้าแม่ดิสานี่เธอทําอะไรบ้าง เลอก็ตอบบอกว่าให้ความสุขเขาเจ้าค่ะถ้าอะไรไม่เกินวิสัยที่จะช่วยได้เขามาบนบานแสงกล่าวเขาไหว้เขาขอช่วยก็ช่วยตามกํากลังถ้าช่วยไม่ได้ก็มีจิตแผ่เมตตาด้วยกําลังจิตเท่านี้จะทำให้มีมานสวยขึ้นร่างกายสว่างขึ้นจึงได้ขอดูความจริงของเธอรูปร่างของเธอ ถามเธอว่าที่เธอมาให้ดูเวลาเนี่ยเป็นรูปของเทวดาและรูปของมนุษย์เธอก็บอกว่าเป็นรูปของมนุษย์เจ้าค่ะสมัยเป็นมนุษย์ร,รูปด้านในชั้นแบบนี้เห็นก็ตกใจบอาอือคิดว่าถ้าเราเป็นนมอยู่ถ้ายานี่จะเดินไปขนาเราวิ่งตามแงๆ่ๆงเลยยังไงไงกวดยันบ้านแน่เป็นตายได้ดีแต่ยังไงไงก็ต้องลองกระดูพักหนึ่ง จะตกลงด้วยหรือไม่ตกลงด้วยก็ต้องลองดูภาพนี่มนุษย์คนแก่สวยขนาดนี้ยิ่งขอดูภาพเป็นเทวดาของเธอแม้แพรวพราวสวยก็มากบางเจ้าเหมือนกับรูปภาพ,พยนต์บางมากเธอก็ยิ้มยิ้มแล้วแล้วก็กลายร่างจากเทวดามาเป็นคนตามเดิมนี่เาถามต่อไปว่าสำหรับกุมารทองเวลานี้ไปอยู่ที่ไหน เธอก็บอกว่ากุมารทองนเวลานี้อาศัยที่พ่อเขาเป็นคนใจบุญบอกเอ๊คุณแผนนะ่าเจ้าชู้ใจบุญเลยเคยบอกว่าใจบุญมีเมียม,มากเพราะใจดีเพราะผู้หญิงรักความจริงผู้หญิงหลายคนมาหาคุณแผนเองคุณแผนไม่ได้ไปหาอันนี้โทษไม่ได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ แลเนื้อแท้จริงๆเป็นคนใจบุญมีความกระตัญญูลูกคนบิดามารดาผู้มีคนแลว้วก็ได้ทาบุญขนาดใหญ่ให้กับลูกสามครั้งคือทําบุญถวายสังฆทานด้วยสร้างวิหารทานด้วยบทพระด,ด้วยเพื่อสร้างกุติเสร็จแล้วก็สร้างถวายวิหารทานถวายสังฆทานบทพระเสร็จเพื่อให้ลูกกุมารทองเพราะว่าลูกกุมารทองนี่เป็นกําลังใหญ่มากในการรบ ในการทำงานทุกอย่างรู้สึกว่าพ่อรักมากฉะนั้นเวลานี้ลูกกุมารทองจึงมีชีวิตอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงยงี้ถามว่าเออเวลานี้เขามีพระอริยเจ้ามากเทวดาทำบุญต่อได้อยายจะทราบว่าลูกกุมารทองและแม่โบคลีเนี่ยเป็นพระอริยะได้ยังเธอตอบว่าเป็นแล้วเจ้าค่ะ มีหน้าและรัศมีกายไม่สวยมากถามว่าโบกี่จะลงมาเกิดอีกไหมได้บอกว่าเวลานี้เขาหนีกันทางนั้นเจ้าค่ะไม่มีใครเขาอยากเป็นมนุษย์ที่ฉันก็เลยหนีบ้างถามว่าพวกที่มาทั้งหมดเนี่ยโลกโลกของฉันที่นั่งอยู่เจ็ดแปคนนั่นเคยรู้จักกันมาก่อนรอเปล่าแกก็เลยชี้ไปที่ตุ๋ยพอคนเนี้เคยเล่นมาด้วยกันเจ้าค่ะ แต่ว่าคนนั้นไม่เห็นนั่งคุยคุยไปคุยมาอยู่พักก็เป็นนั้นว่าถึงเวลาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะลาถ้ามีโอกาสแล้วก็ช่วยสงเคราะห์เลยนะแล้วก็สงเคราะห์ะสองคนผวเมียนั้นโดยเขาดีจริงๆบอกไม่เป็นไรเจ้าค่ะเป็นพี่น้องกันถามว่ากลางคืนจะไปคุยเขาได้ไหมบอกไม่ได้แล้วคนผู้หญิงก็กลัวผีเจ้าค่ะเดี๋ยวก็หาว่าดีฉันเป็นผีดีไม่ดีบ้านช่องพังหมด เป็นอันว่าคุยกับบุกครีดสันจะแม่ใส่งามเวลานี้เธอเป็นพระอรียเจา้าอุม,มาณทองก็เป็นพระอรียเจา้าเป็นคนที่มีอำนาจสำคัญอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงต้องคิดลกูลกลูกฟังแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างลกูกเพลินนะฟังแล้วรู้สึกว่าเพลินแต่พ่อคุยให้ฟังเนี่ยพ่อต้องการให้ลูกคิด ว่าบวบคลี่นี่ความจริงก็มีชีวิตมันเราๆนะใช่ไหมลูกทุกคนรับไปใช่ดีแล้วลูกแล้วโบคลีก็เป็นคนสวยโบคลีมีสาม,มีเป็นพระบรมราชบาลินหรือคุณแผนเป็นแม่ทัพใหญ่ของสมเด็จพระพันวษาพระพันวษาเนี่ดูว่าพ่อจะไล่ไปเป็นราชการที่แปดของสุโขทัาขอ,ของยุติยา พระเจ้าสามพยานโดยการที่เ่าไหมันสับพระเจ้าสามพญานี่ชื่อจริงๆรู้จะเป็นรพระอะไรสมเด็จพระอะไรนึกไว้ออกซสแล้วนะนึกไว้ออกวันที่พ่อน,นึกออกวันที่พ่อหนึกไว้ออกขี้เกียจทนถามอย่าลืมว่าเธอเป็นคนอย่างเราเดิมทีเดียวเธอก็มีคันห้าอย่างเรานึกโดยให้ดีนะลูกนะ <c oughs> ในเวลานี้เธอมีกลายเป็นทิพย์คันห้าไปไหนลูกหายไปหมดแล้วจมดินจมทรายไปหมดถูกลูกและลูกคิด,ดหรือเปล่าว่าคันห้าของเราทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นอย่างโบคลีทุกคนยอมรับว่าเป็นสมมติว่าทุกคนจะตายเวลานี้จะห่วงขันห้าคือร่างกายไหมทุกคนตอบว่าไม่ห่วงดีมากลูก แต่ว่าอย่าลืมนะลูกนะเวลานี้เราคุยกันเรื่องธรรมะขณะใดาที่คุยธรรมะสร้างสนทนาโดยธรรมขณะนั้นจิตย่มว่างจากกิเลสแล้ว่าเวลาที่เลิกคุยธรรมะแล้วลูกยากจิตไปก่อกิเลสมากเกินไปนะกิเลสเรายังมีแต่ว่าแรงที่เราจะฆ่ากิเลสก็ต้องมีด้วยพยายามทรงบาร,รมีสิบให้ครอถ้วนทรงศีลในบริสุทธิ์ทรงพรมีหารศีและอคติสี พยายามตัดสสงโยกให้ได้มากที่สุดให้บางที่สุดเราจะเป็นพระอริยะหรือไม่เป็นก็ช่างเราท่องเที่ยวพระนิพพานได้จงใหญ่คิดว่าเราถึงพระนิพพานแล้วนั่นเวลาเราม,มีโอกาสไปทเที่ยวก็เช่นเดียวกับเรามาที่ใส่งามนี่ที่อื่นที่จันทึกก็ร้อนจัดที่อำเภอบัวใหญ่ก็ร้อนจัดแล้วออกไปข้างนอกบริเวณใส่งามก็ร้อนจัด นี่เรามานั่งใต้ร่มไสรงามเราเย็นสบายไม่มีใครมีเหงือ่อไม่มีใครแสดงความกวนกวายถ้ <c oughs> เาเป็นอันว่าเรามีความสุขไส่งามนี่ถ้าเป็นบ้านของเราจะมันจะมีความสุขมากแต่ก็เราก็มีแต่โอกาสมาเที่ยวเท่านั้นประเดี๋ยวเราก็ต้องกลับจันทึกแล้ววันพรุ่งนี้เราก็ต้องเดินทางจากจันทึกกลับกรุงเทพแล้วกลับอุทัยธาน,นี <c oughs> ลูกจะไม่ดีว่าการที่ลูกได้มโมมโนมยิทธ,ธิไปสวรรค์ได้ไปพรหมได้ไปถึงนิพพานได้จงอย่าเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าของนิพพานรือว่านิพพานจะเป็นสมัิของเราแน่นอนถ้ากำลังบารมีเราไม่สามารถจะตัดสัญญได,ด้สิบเราก็ไปนิพพานไม่ได้แต่จงตั้งใจไว้ว่าถ้าหากว่าขันห้านิพพังเมื่อไหร่ เราจะไปเกิดบนสวรรค์หรือพรมก็ตามถ้ายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดเราจะไม่ยอมลงเราจะตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญบาร,รมีต่อไปให้ถึงนิพพานให้ได้เพราะถ้ากำลังใจเราคิดไว้ตั้งแต่ขณะนี้ถ้าตายลงไปแล้วไปเป็นเทวดาหรือพรมก็ตามทีเราก็จะต่อบบุญบาร,รมีอย่างโบคลีเนี่ยโบคลีเธอกล้าย,ยืนยันว่าเธอไปนิพพานแน่เธอไม่กลับดีใจไหม ความจริงถ้าลูกจะสามารถระลึกชาติได้ลูกอาจจะคิดได้ว่าโบครีก็คือเป็นมิตดีในการก่อนอเรานนัเองในเวลานี้ทุกคนฟังเสียงพ่อก็ลองเอาจิตจับเป็นสมาธิวิธีใช้สมาธิปัจจุบันทันโด่นนะันลูกในกิ่สักคร,รู่นี้พ่อถามว่าที่นี่ลูกคเทวดามากี่คนมีกี่คน ทุกคนรวมกําลังใจลงไปสมาธิจับลมหายใจเขาออกอันนี้ไม่ถูกนะลูกนะอันนี้ถ้าทําอย่างนี้เชื่องช้ามากไม่ทันกับเวลาดีไม่ดีปาทานก็กินตามโบติเขาต้องใช้แบบนี้เราจะคุยกันอยู่ก็ดีเราจะทํางานอยู่ก็ดีอารมณ์ใจของเราจะอยู่ในสมาธิคือในจุดๆนั้นเราทํางานจิตอยู่ที่งาน เราคุยเรื่องอะไรจิตอยู่ที่คุยเวลานี้เราคุยธรรมะจิตอยู่ที่ธรรมะเมื่อจิตรอรับฟังธรรมะอย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตเป็นสุขจิตมีสมาธิจิตสะอาดปราศจากกิเลสถ้าพ่อถามอะไรขึ้นมาปับอจิตจับทันทีเขาถามว่าที่นี่รุก,กเทวดามีกี่กี่ท่านแล้วก็จับพับทันทีว่ารุกขเทวดามีเท่าไหร่จิตจะบอกทันทีอารมณ์เป็นทิพย์อั่นจะถูกต้อง แต่ปริมาณนี้อาจจะยอดย่ยมกันไปบ้างทั้งนี้เพราะว่าเทวดาก็เทวดานั่นแหละเทวดาถ้าเป็นมิตร่านอดที่จะลอ้อจะเลียนไม่ได้ดีไม่ดีท่านมาสิบท่านแสดงสามให้เห็นสามอนุภาพเราสู้ท่านไม่ได้เพราะท่านมีทิ์ทางกายเราเป็นพแ,แค่มีใจเป็นทิ์สู้ท่านไม่ได้เมื่อสู้ท่านไม่ได้้วทําไงท่านก็บังเอาได้ท่านก็หลีกเอาได้เล่นเอาได้ เป็นอนุว่าคำถามที่ตอบมามันจะผิดได้ถูกทีหลังลูกจำไว้ว่าจงอย่าใช้กำลังใจช้าเพราะพ่อถามพับเดียวลูกสงบจิตทันทีดึงจิตกลับเชอามเดิมอันนี้ไม่ถูกไม่ต้องอันดับแรกถ้าหากว่าจะใจใดีก่อนที่จะไปไหนทํากำลังใจให้ดีถึงที่สุดนั่งรถอยู่จับอนาปานุสติกับคำภาวนาให้ทรงตัว แล้วขณะที่อยากจะรู้หยุดภาวนาหยุดจับลมหายใจออกจับอารมณ์รู้ทันทีเวลาที่เขาคุยกันอยู่อยากจะรู้ก็จับอารมณ์รู้ทันทีอยาหวนไปกลับจับลมหายใจเขาออกกับคำภาวนาเท่านี้ดูทําไปบ่อยๆจิตจะคล่องจะได้ของจริงเออพ่อก็คิดว่าเรื่องการคุยกันนี้ก็น่าจะใกล้จบ พอคิดว่าจะคุยเรื่องต้นไม้ได้กลายเป็นคุยเรื่องบกคลีก็ดีไม่กันถ้าลืมถามไปนะเวลาจะหมดซะแล้วเวลาลลยเกือบจะได้เวลากลับเกือบอยากจะถามว่าใครเห็นวบกคลีบ้างไหมจ๊ะแต่ดูเหมือนว่าคุณหมอรังจวนจะเจอท่านมันๆน,นะมั้งมันขอมเขากล่าวว่า ที่พระเจเดีย์และปราสาทหินพิมายมีมีอยู่สามมันเป็นผู้สร้างมันหนึ่งแล้วก็มันที่ทตะไรกับมันที่่าไรกัน,กนมันมันวรมันบรมัน,มนแกสร้างแล้วก็วันพรุ่งนี้เอไม่ใช่พรุ่งนี้ละว่าเดี๋ยวหนึ่งเราก็จะคุยกันเรื่องมันมันต่อไปตอนนี้ขอยลูกทั้งหมด ทางกำลังใจอย่างบวคลีนะดูบัวคลีเป็นตัวอย่างแล้วก็ดูสายของบัวคลีเป็นตัวอย่างดูอาคารริมชายน้ำที่ทอดไปในน้ำเป็นตัวอย่างแล้วก็ดูต้นไทรเป็นตัวอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไทรเดิมที่เกิดโตเกิดขึ้นมาใหม่ๆต้นก็เล็กไม่โต แต่เวลานี้เวลาผ่านไป300รปีเศษต้นไซมีใหญ่สาขามากแต่ลูกจงอย่าคิดว่าของที่มีอยู่นี่มันเป็นของเก่านะความจริงของเก่ามันสลายตัวไปของใหม่มันเกิดแทนแต่ลูกอาจจะเถียงว่าต้นไซนี้ก็ต้นเดิมอันนี้พ่อไม่เถียงถ้ามองกันด้วยตาเห็นว่าต้นไซเป็นต้นเดิม าจาเห็นด้วยปัญญาเห็นว่าต้นมาต้นไซต้นเก่าตายอยู่เสมอต้นใหม่เกิดใหม่เสมอถ้าต้นเดิมจริงๆต้นไทปัจจุบันก็ไม่ต้องกินอาหารนี่เวลานี้รากของต้นไทกกาลังกินอาหารทั้งใต้ดินทั้งอากาศเลยไปถ้าอยู่ไกลน้ำดีแห้งแล้งต้นไทรต้นนี้ก็ผุพังไปนานแล้ว นี่ของเก่ามันหมดไปของใหม่มันแทนที่ก็เหมือนกับร่างกายพวงเรานี้ที่เราต้องกินอาหารทุกวันทุกวันก็เพราะว่าของเก่ามันหมดไปของใหม่มันเกิดขึ้นมาแทนเมื่อของใหม่เกิดขึ้นมาแทนทำยังไงของเก่าสลายตัวไปถ้าเราไม่เอาของใหม่เข้าไปแทนเราก็พังไปเหมือนกับร่างกายของบุคลี ไปดูสายของพมะเจ้าแม่ใส่งามส,สร้างใหม่ๆก็สวยเวลานี้ก็สดสดสวมากกเหมือนกับร่างกายของเรานั่นไม่มีอะไรทดแทนมีแต่สีเท่าน้ำมันที่เขาทาแต่เนื้อแท้จริงๆของไม้มันผกให้เราเห็นอาคารที่ทอดไปในน้ําใหม่ๆพ่อมาก็สวยพ่อมาก็ใหม่ๆนักแต่ก็ยังสวยกว่านี้มาปีนี้รู้สึกว่าสีสดโวมมนประมากไม้กก่าลงบางส่วนผุ เฮ้ไม่ลูกรักทุกเสียงทุกอย่างในโลกที่เกิดมาแล้วมันเป็นนิจังไม่เที่ยงหมดมันเกิดขึ้นมาแล้วก็เสื่อมไปตามที่พระธรรมบารสกุลหรือเป็นคาถาที่พระกับพระอินกล่าวพระพพทธเจ้านิพันธ์ว่านิจาวเดสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมันสุดโทมตามที่เห็นอุปาทวยธรรมมิโนเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปมันก็เสื่อมนะ นี่ยอย่างเราเราก็แก่ต้นไทรก็แก่สายก็แก่บ้านก็แก่อุปัติวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมันก็บร่างกายของของโบคลีโบคลีเวลานี้เธอสวยก่จริงพ่อพูดนี่เธอก็มาอยู่ใกล้ๆนะที่นี่มีลุกกเทวดาสิเจ็ดท่านนั่งนั่งอยู่ที่พวกเราทั้งหมดแล่เรามาด้วยกันก็มีลูกเทวดาเยอะ อากาศสตวดาก็มีพรมก็มีลกูกใช้จิตเพื่อรู้เดี๋ยวนี้จะรู้ได้ทันทีเราได้รับความเมตตาปราณีจากท่านผู้ทรงความดีแต่ท่านผู้ทรงความดีทั้งหลายทั้งหมดนี้ก็มีร่างกายเหมือนเราแต่เวลานี้ร่างกายของท่านพังไปหมดแล้วโลรักอย่าลืมนะว่าการเกิดมีชีวิตของเราคล้ายกับเรามานั่งอยู่ใต้ใต,ใต้ร่มไสรงาม ร่างกายคือขันห้าคลายร่มใสงามจิตเข้ามาใสสถิตยอยู่ภายต้นใสตยต่ต้นต้ต้นใส,นใส,นใสงามมีความสุขแต่เมื่อการเวลามาถึงเราก็ต้องลุกจากที่นี้กลับที่เดิมนั่นก็คือเหมือนกับจิตที่เข้ามาใสต้นใสงามมาถึงวาระแล้วจิตก็ต้องพลาดไปฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าจะอยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปีคิดว่าในช่วงวินาทีปัจจุบันนี้เรามีชีวิตอยู่เราจะตัดสินใจตามสมเด็จพระบรมครวูว่าโลกไม่เที่ยงอารมณ์ของเราเป็นอย่างนั้นโลกเป็นทุกข์อารมณ์ของเราเห็นอย่างนั้นโลกเป็นนัตตาอารมณ์ของเราเห็นเป็นอย่างนั้นนิพานังประมังสุขขังนิพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานนางประมังสนอย่างนิพพานเป็นธรรมว่างจากอารมณ์ชั่วอย่างยิ่งจะนั่งขอบรรดาลูกชายลูกหญิงทั้งหมดจงพากันกำหนดจ,จิตตัดสัญญาติประการมีสกาญาติทิวิจิกิจฉาศีรพตประมาทกามราคาประปฏิคะรูปราคะรูปรารคามะมณอุทจาวิชาทำลายอย่างยิ่งคืออวิชาคือความโง่ให้สิ้นไป กำลังใจของลูกทั้งหลายจะบ,บริสุทธิ์ปุดปองจะมีแต่ความสุขสำราญพระนิพพานอยู่แค่เอื้อมนรกนะสำหรับตอนนี้พ่อเราต้องขอหยุดนี้หนึ่งนะลูกนะเพราะว่าเทปมันหมดแล้วนี่คุยกันในเมื่อเราคุยกันแล้วแล้วก็เอาเสียงไว้ฟังกันด้วยช่วยเป็นที่ระลึกว่าปีว่าวันที่11มีนาคม2522 เราได้มานั่งคุยกันที่โคนต้นไทรงามใต้ร่มไทรงามและอยู่ในดินแดนที่บวัวครีซึ่งเป็นสายเก่าของพวกเราได้เป็นเจ้าที่คือเป็นใหญ่อยู่ในทีน่นี้เห็นไหมลูกกำหนดจิตตรกนี้สิบวัวคลี่ยกโมทนาความดีของโลกทั้งทุก,กะเทวดากาศเทวดาพรมทั้งหมดท่านยกมือคือมทนา เอาข้อเขอเวลานี้นะเปลี่ยนหน้าเทปพเราจะได้คุยกัน,นเรื่องอื่นต่อไป